นายกรัฐมนตรีจะเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 32 รอบที่ 1 ย้ำส่งเสริมการค้าการลงทุนและพร้อมเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเอเปคและประเทศคู่ค้าเจรจาอื่นนอกภูมิภาคเพื่อก้าวไปสู่การเติบโตอย่างครอบคลุมมีนวัตกรรมและยั่งยืนในระยะยาว
วันนี้เวลา 10 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นที่ศูนย์ประชุมนานาชาติฮวาลัง เมืองคยองจูสาธารณรัฐเกาหลี นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย จะเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคครั้งที่ 32 รอบที่ 1 โดยไทยจะส่งเสริมการค้าการลงทุน ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน การเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทาน และพร้อมเป็นสะพานเชื่อมระหว่างเอเปกกับประเทศคู่ค้าเจรจาอื่นๆนอกภูมิภาค เพื่อขับเคลื่อนการเติบโตที่สร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรม และดำเนินไปอย่างยั่งยืน พร้อมประสานความร่วมมือกับภาครัฐและภาคเอกชน ควบคู่กับการพัฒนาที่คำนึงถึงความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อม และการเติบโตทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามตลอดการประชุมและพบปะนักลงทุนตลอด 2 วันที่ผ่านมา มีหลายประเทศสนใจ และขอหารือกับไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นเสียงตอบรับที่ดีจากนักลงทุนต่างประเทศ
เที่ยวนี้ปีนี้ เทรนด์ของประเทศไทยก็ ดูดีขึ้นเยอะนะครับ เรา มี มิตรประเทศที่เข้ามาขอหารือกับเรามากมาย แล้วก็มีประเทศที่เวลาเราไปขอหารือกับเขาเขาก็รีบตอบรับทันที เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ที่มาเนี่ยก็เรียกว่าทำงานกัน ทุกชั่วโมงต่อชั่วโมงเลย ตั้งแต่อาเซียนที่กัวลาลัมเปอร์แล้ว
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังมีกำหนดหารือทวิภาคีกับผู้นำหลายประเทศ โดยเฉพาะการหารือทวิภาคีกับนายสีเจิ้นผิง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่เปิดให้มีการหารือแบบเต็มรูปแบบ ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่ไทยจะแสวงหาความร่วมมือ ด้านการค้าการลงทุนระหว่างกันเพิ่มขึ้น ทั้งรวมทั้งการท่องเที่ยว การเกษตร และเทคโนโลยี กนิกาแก้วใสรายงานจากสาธารณรัฐเกาหลีค่ะ